สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะเริ่มต้นสัปดาห์คือวันจันทร์ค่ะ วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 อยู่กับเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะ คุณแพนณทิพย์ประดา และดิฉันแนสทิคำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีประเด็นหลากหลายและค่ะมาฝากกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงผู้นำของแต่ละประเทศนะคะเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายและก็การสร้างเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ๆด้วยหนึ่งในนั้นก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐล่ะค่ะซึ่งล่าสุดถึงแม้ว่าคุณโจไบเดนเองระบุบอกว่าอยากจะได้เวลานอนพักผ่อนให้มากขึ้นเพื่อที่จะดูแลตัวเองและกลับมาสู้ศึกเลือกตั้งได้แต่ดูเหมือนว่าสมาชิกพรรคที่อยู่ในสภานั้นจะไม่เห็นด้วยค่ะสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะว่าสมาชิกพรรคเดโมแครตที่ทรงอิทธิพลในสภาคองเกรสนั้นหลายรายเปิดเผยค่ะว่าเขาต้องการให้ประธานาธิบดีโจไบเดนถอนตัวจากการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในนามพรรคเดโมแครตนะคะแม้แต่สมาชิกพรรคที่อาวุโสในสภาก็ต้องการตัวแทนคนใหม่หลังจากที่คุณไบเดนทำผลงานได้ย่ำแย่ในศึกดีเบตรอบแรกกับคุณโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งจากพรรครีพับลิกันในปลายเดือนที่ผ่านมาแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยค่ะว่าสมาชิกพรรคที่ออกมาเรียกร้องในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณเจอโรเนตเลอร์และคุณโจมอลเลลสสจากรัฐนิวยอร์กคุณอดัมสมิธสสจากรัฐวอชิงตันคุณมาร์คทาคาโนสสจากรัฐแคลิฟอร์เนียพวกเขาต่างแสดงความคิดเห็นผ่านการประชุมออนไลน์ที่จัดขึ้นโดยคุณฮาคีมเจฟฟรีย์ผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งหมายความว่าปัจจุบันมีสมาชิกผู้แทนสังกัดพรรคเดโมแครตทั้งหมด 9 รายแล้วที่เรียกร้องให้คุณโจไบเดนนั้นถอนตัวจากการแข่งขันในครั้งนี้
การเลือกตั้งสหรัฐนั้นจะเกิดขึ้นนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ แต่ดูว่าระหว่างทางจะมีความเปลี่ยนแปลงมีความท้าทายเกิดขึ้น ให้เราต้องจับตากันรายวันเลยนะคะขณะเดียวกันค่ะไปต่อกันที่การเลือกตั้งฝรั่งเศสกันบ้าง ปรากฏว่ามีการเลือกตั้ง2รอบแล้วนะคะ
ค่ะ
และมีการพลิกขั้วไปมาอย่างน่าสนใจค่ะ เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งแรกนั้นพรรคฝ่ายขวาจัดคว้าชัยชนะไปได้ แต่ปรากฏว่าครั้งที่2นี่แหละค่ะ ทางฝ่ายซ้ายพลิกกลับมาชนะเช่นกันนะคะ และทำให้เกิดความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าผลการเลือกตั้งนั้นอาจทำให้เกิดภาวะรัฐสภาแขวน สร้างความกังวลในเรื่องของฐานะการคลังค่ะ ซึ่งทางนายกาเบรียล อัตตานนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสนะคะประกาศเตรียมยื่นหนังสือลาออกต่อประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงในเช้าวันนี้ค่ะ แต่ว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามความจำเป็นนะคะ โดยทางสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุนะคะว่าการประกาศดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่กลุ่มพันธมิตรฝ่ายซ้ายแนวร่วมประชาชนใหม่ หรือว่า NFP ได้รับที่นั่งมากที่สุดในการเลือกตั้งทั่วไปรอบที่ 2 ซึ่งผลสำรวจความคิดเห็นชี้ว่าพวกเขาสามารถเอาชนะพรรค National Rally หรือว่า RN พรรคฝ่ายขวาจัดไปได้อย่างพลิกความคาดหมายค่ะแม้ว่าจะไม่ได้ครองเสียงข้างมากเด็ดขาดในรัฐสภาก็ตามนะคะและแม้ว่าผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการนั้นยังคงทยอยออกมาค่ะซึ่งล่าสุดนะคะคาดว่าจะไม่มีพรรคใดที่ครองเสียงข้างมากอย่างเด็ดขาดแล้วก็จะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่ารัฐสภาแขวนค่ะและอาจนำไปสู่ทางตันทางการเมืองในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะซึ่งอาจส่งผลกระทบทั้งต่อการกำหนดนโยบายและตลาดการเงินกดดันให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าด้วยค่ะในขณะที่นโยบายด้านภาษีและการใช้จ่ายนะคะของกลุ่ม NFP ฝ่ายซ้ายและพรรค RN ฝ่ายขวาจัดกลายเป็นประเด็นที่น่ากังวลค่ะนับตั้งแต่มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งอย่างกระทันหันเนื่องจากปัจจุบันนะคะฝรั่งเศสนั้นมีความตึงเครียดด้านการคลังสูงค่ะ
เรื่องของการเมืองนั้นแยกไม่ออกกับภาวะเศรษฐกิจนะคะ มันส่งผลต่อทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งเป็นความเชื่อมั่นของนักลงทุน และก็มีผลต่อค่าเงินด้วย ในขณะเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งประเทศที่มีการเลือกตั้งสิ้นสุดกันไปนะคะ และได้ผู้นำคนใหม่ นั่นก็คือทางด้านของอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านของนายกอังกฤษคนใหม่ย้ำชัดเลยค่ะว่า ณ ปัจจุบันนี้พร้อมสร้างสหราชอาณาจักรขึ้นมาใหม่ค่ะสหราชอาณาจักรภายใต้คุณเคียร์ สตาร์เมอร์นะคะ จะเป็นอย่างไรมาฟังทางนี้เลยนะคะ โดยทางด้านของคุณเคียร์ สตาร์เมอร์ได้เริ่มการทำงานในฐานะผู้นำคนใหม่ของอังกฤษตั้งแต่ศุกร์ที่ผ่านมา เขาได้พูดคุยกับผู้นำโลกและได้แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีหลังจากพรรคแรงงานได้ชัยชนะอย่างถล่มทลายทำให้การปกครองของพรรคอนุรักษ์นิยมที่ดำเนินยาวนานมากว่า 14 ปีสิ้นสุดลงโดยมีการแต่งตั้งรัฐมนตรีคลังหญิงคนแรกของสหราชอาณาจักรคุณราเชล ลีฟ และรัฐมนตรีต่างประเทศคุณเดวิดแลมมี่ หลังจากการได้ชัยชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ เขาถือเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคแรงงานคนแรกนับตั้งแต่นายกอร์ดอนบราวน์เป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคแรงงานในปี 2553 โดยที่คุณสตาร์เมอร์นั้นได้ให้คำมั่นกับประชาชนที่สนับสนุนพรรคแรงงานระบุว่าจะสร้างสหราชอาณาจักรขึ้นมาใหม่ หลังจากที่กษัตริย์ชาร์ลที่ 3 ได้เชิญให้เขาจัดตั้งรัฐบาลในการประชุมที่พระราชวังบักกิงแฮม เพื่อฟื้นฟูประเทศและหวนคืนสู่การเมืองเพื่อบริหารสาธารณะ พร้อมย้ำว่างานด้านการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นโดยทันทีค่ะ โดยไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ว่าเราจะสร้างสหราชอาณาจักรขึ้นมาใหม่
จากความเสี่ยงทางการเมืองนะคะมาดูเรื่องของปัจจัยทางสังคมกันบ้างนะคะพาคุณผู้ชมไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะข้อมูลล่าสุดค่อนข้างน่าตกใจนะคะมีการสำรวจพบว่าชาวญี่ปุ่นนั้นอยู่ตัวคนเดียวค่ะมากกว่า 34% ของจำนวนประชากรหรือว่าครัวเรือนทั้งประเทศเลยนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปี 2566 ที่ผ่านมาค่ะการสำรวจระดับชาตินะคะจากกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่นค่ะระบุบอกว่าจำนวนประชากรผู้อยู่อาศัยตัวคนเดียวในญี่ปุ่นนั้นพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์นะคะในปีที่แล้วหรือว่าปี 2567 ค่ะส่วนจำนวนครอบครัวครัวเรือนที่มีเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ลดต่ำลงเป็นประวัติการณ์เช่นกันค่ะโดยครัวเรือนที่มีสมาชิกคนเดียวในญี่ปุ่นนะคะมีมากถึง 18.5 ล้านครัวเรือนเมื่อนับถึงมิถุนายนปี 2566 ค่ะคิดแล้วเป็น 34% นะคะของครัวเรือนทั้งหมดของประเทศซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเลยค่ะนับตั้งแต่มีการเริ่มบันทึกข้อมูลนะคะเมื่อปี 2529 แล้วก็ในจำนวนนี้ค่ะมีผู้สูงอายุนะคะที่อยู่ตัวคนเดียวทั้งหมด 8.55 ล้านคนพุ่งสูงเป็นอันดับที่ 2 นะคะส่วนทางกับจำนวนครัวเรือนที่มีลูกอายุต่ำกว่า 18 ปีและยังไม่ได้แต่งงานค่ะซึ่งตรงนี้ลดลงไปต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะอยู่ที่ 9.83 ล้านครัวเรือนท่ามกลางความท้าทายจากจำนวนประชากรสูงวัยและอัตราการเกิดใหม่ที่ตกต่ำลงไปด้วยนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะนักเศรษฐศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะทาคาชิคาโดคุระแสดงความคิดเห็นบอกว่าสาเหตุหลักค่ะที่ส่งผลให้จำนวนครัวเรือนคนเดียวเพิ่มขึ้นก็คือจำนวนบุคคลที่ยังไม่แต่งงานเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งหลายคนก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวด้วยนะคะมองว่าการหาเลี้ยงครอบครัวนั้นเป็นเรื่องยาก
ภาวะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอยู่ในภาวะชะลอตัวนะคะ แล้วก็ถูกอัตราเงินเฟ้อกดดัน แต่ว่าได้รับอานิสงส์จากเงินเยนที่อ่อนค่าทำให้สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคบริการหรือว่าการค้าขายต่างประเทศยังดีอยู่ละค่ะ นี่ก็เป็นภาพนะคะของภาวะเศรษฐกิจในต่างประเทศนำมาฝากกัน เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะคะ ปัญหาเรื่องสังคมเรื่องของหนี้ครัวเรือน ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ ในบ้านเราช่วงหน้ากลับมาเจาะลึกในเรื่องนี้กันค่ะ
ช่วงที่ 2 ของ Money Today ค่ะ คืนนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันนะคะ จากทาง SCB EIC ค่ะ วันนี้จะมาเจาะลึกถึงปัญหาสำคัญปัญหาท้าทายของบ้านเรานะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือนนั่นเองนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะหากพูดถึงปัญหาที่น่ากังวลของไทยคงจะหนีไม่พ้นปัญหาหนี้ครัวเรือนซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญค่ะที่ทำให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ช้าแล้วปัญหานี้จะส่งผลอย่างไรต่อไปและจะมีวิธีแก้ปัญหาหรือว่าแนวทางทำให้ปัญหานี้ดีขึ้นได้หรือไม่วันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์ตันติจิรานนท์นักเศรษฐศาสตร์ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐพงษ์
สวัสดีครับ
คุณณัฐพงษ์คะถ้าพูดถึงปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยและสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ของไทยที่มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดค่ะข้อมูลของปี 2023 ในสิ้นปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 7.3% ในเรื่องนี้เองทาง SCB EIC มองแนวโน้มระยะต่อไปยังไงบ้าง และมีความน่ากังวลไหมคะ
ในด้านสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ครับก็ยังมีความน่าเป็นกังวลอยู่ เนื่องจากว่าถึงแม้ว่าในช่วงปี 2019 นะครับ 2020-2021 ที่เกิดการระบาดของโควิด -19 นะครับตัวสัดส่วนหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็มีการพุ่งสูงขึ้นเลยเป็นมากกว่า 95% ขึ้นไป แล้วก็ได้เริ่มปรับลดลงมาแล้วนะครับแต่ในช่วง 3 ไตรมาสล่าสุดเนี่ยครับก่อนที่จะถึงสิ้นปี 2023 มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันถึง 3 ไตรมาสเลย แล้วในระยะต่อไปเนี่ยครับตัวหนี้ครัวเรือนนะครับอาจจะชะลอลงบ้าง เนื่องจากว่าตัวสัดส่วนหนี้สินนะครับส่วนแรกทางสถาบันการเงินเนี่ยครับมีการจำกัดการปล่อยสินเชื่อ ก็จะทำให้ตัวหนี้ครัวเรือนตรงนี้คอยชะลอลงได้บ้าง ส่วนที่เป็นตัว GDP เองเนี่ยครับในไตรมาสที่1เนี่ยก็ไม่ได้เติบโตดีเท่าที่ควรครับแต่ว่าในระยะต่อไปครับก็จะมีการเร่งตัวมากขึ้นจากในด้านของตัวภาครัฐนะครับสามารถกลับมาเร่งเบิกจ่ายได้นะครับตัวที่2ก็คือในเรื่องของการลงทุนของภาคเอกชนที่สามารถฟื้นตัวกลับมาตามทิศทางการส่งออกที่ดีมากขึ้นนะครับระยะต่อไปนะครับตัวหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ครับก็มีแนวโน้มที่จะคงตัวอยู่ในระดับสูงต่อไปครับ
ค่ะ ส่วนหนึ่งของปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงก็คือรายได้ของครัวเรือนไม่พอกับรายจ่าย ในเรื่องนี้เองนะคะ SCB EIC ประเมินปัญหานี้ยังไงบ้างคะ
หากมองในด้านของปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายนะครับเรามาดูในระดับครัวเรือนกันก่อนนะครับจากข้อมูลนะครับของสำนักงานสถิติภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือนนะครับหรือชื่อย่อคือ SES Socio Economic Survey ครับในปี 2021 นะครับกลุ่มครัวเรือนนะครับที่มีรายได้พอดีกับรายจ่ายก็คือคิดสัดส่วนรายได้กับรายจ่ายเนี่ยครับพอดีกันที่ 100% เขาอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาทนะครับรายได้ครัวเรือนต่อเดือนแต่ว่าในปี 2023 เนี่ยครับกลุ่มครัวเรือนที่มีรายได้พอดีกับรายจ่ายพอดีเนี่ยเป็น 50,000 ถึง 60,000 บาทซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาครับค่าใช้จ่ายครัวเรือนของเขาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเมื่อค่าใช้จ่ายเขาเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่ารายได้เนี่ยครับฟื้นตัวตามไม่ทันอาจจะมีปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นได้นะครับหรือมีความเปราะบางทางด้านรายได้มากขึ้นรวมถึงนะครับในด้านของกลุ่มครัวเรือนเปราะบางนะครับที่มีรายได้ต่ำกว่า 20,000 บาทต่อเดือนเนี่ยครับเขามีการฟื้นตัวของรายได้เนี่ยเมื่อเทียบปี 2023 กับเทียบช่วงก่อนโควิดหรือปี 2019 เนี่ยครับเขามีการฟื้นตัวของรายได้ที่ลดลงเป็นอย่างมากจากในด้านของภาคครัวเรือนนะครับที่ตัวรายได้กับรายจ่ายที่ไม่สัมพันธ์กันแล้วรวมถึงรายได้ฟื้นช้าในกลุ่มของครัวเรือนที่มีรายได้น้อยนะครับเรามาดูในด้านของบุคคลกันบ้างจากผลสำรวจ SCB EIC Consumer Survey ปี 2023 ที่ผ่านมานะครับเราพบว่าผู้บริโภคที่มีรายได้ ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนเนี่ยครับเขาประสบปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายสูงถึงประมาณ 70% เลยทีนี้ครับในด้านของปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายเนี่ยครับของส่วนของบุคคลเองที่เป็นกลุ่มคนที่รายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนเนี่ยครับเขายังประสบปัญหาในด้านของกันชนทางการเงินซึ่งกันชนทางการเงินครับจะมีในด้านของการออมเงินสำรองฉุกเฉินรวมถึงการทำประกันของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีนักโดยคนกลุ่มนี้ครับในด้านการออมเนี่ยครับเขามีการออมที่น้อยมากมีสัดส่วนประมาณ 60% เลยครับออมได้ไม่เกิน 10% ของรายได้ต่อเดือนของเขานะครับเงินสำรองฉุกเฉินของเขาเองนะครับประมาณร้อยละ 70% เลยครับที่ เขาไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินพอในระยะเวลา 3 เดือน นอกจากนี้นะครับในด้านของการทำประกันเองครับคนกลุ่มนี้เขามีการทำประกันเพียงแค่1ใน3การทำประกันก็ยังไม่เพียงพอ
ค่ะ นอกจากปัญหาเรื่องรายได้แล้วทาง SCBEIC เองก็ยังมองเห็นอีกหนึ่งปัญหานั่นก็คือเรื่องของการลงทุน อยากให้คุณณัฐพงศ์ค่ะช่วยขยายความในเรื่องนี้ให้หน่อยค่ะ
จากข้อมูลสำรวจของทาง SCB EIC Consumer Survey 2023 นะครับก็เราได้พบว่ากลุ่มคนที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทเนี่ยครับต่อเดือนเขาลงทุนน้อยส่วนใหญ่ครับประมาณ53% เลยเขาถือเงินสดเขาไม่ค่อยมีการลงทุนเป็นสัดส่วนประมาณ 60% เลยครับลงทุนน้อยหรือไม่ลงทุนเลยเขาขาดแคลนเงินทุนกับเขาไม่มีความรู้เนี่ยครับก็เป็นสัดส่วนที่สูงมากเช่นกัน นอกจากนั้นนะครับเขามีพฤติกรรมในการใช้เงินจากที่เขาได้มาแล้วเขาใช้ก่อนแล้วเขาค่อยเก็บ ก็คือเขาไม่ได้มีการแบ่งสัดส่วนไว้ออมเงินก่อนหรือว่าแบ่งสัดส่วนไปลงทุนก็จะทำให้เขาไม่มีเงินที่จะถูกแบ่งไปทำการลงทุนหรือแบ่งไปออมก่อน ซึ่งในระยะข้างหน้าครับคนกลุ่มนี้เขาก็จะไม่มีเงินออมหรือว่าไม่มีผลตอบแทนที่มาจากการลงทุนในระยะยาวอีกอย่างนะครับของคนกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทเนี่ยครับมีแนวโน้มที่จะลงทุนในอีก1ปีข้างหน้าเนี่ยครับน้อยกว่ากลุ่มที่มีรายได้มากกว่า 30,000 บาทด้วยครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยมีมานานและโดยเฉพาะปัญหาโครงสร้างที่ไม่ว่าจะแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้สักที ทีนี้อยากทราบถึงอุปสรรคค่ะ แล้วก็จะมีวิธีแก้ไขยังไงให้มันยั่งยืนได้บ้างค่ะ
ครับ ในด้านของหนี้ครัวเรือนเองครับที่ยังอยู่ในระดับสูงเนี่ยครับนอกจากที่เราเห็นปัญหาแล้วว่าหนี้ครัวเรือนต่อ GDP นะครับก็ยังคงตัวระดับสูงใช่ไหมครับ ในด้านของรายได้เองก็คือรายได้ก็ไม่ค่อยพอกับรายจ่ายการชนไม่มีก็คือการเงินออมไม่มีการลงทุนไม่มี แล้วก็การทำประกันก็ยังน้อยอยู่ นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมการชำระหนี้ของคนที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนเนี่ยครับกว่าครึ่งหนึ่งเลยครับเขามีปัญหาในการจ่ายหนี้เป็นขั้นต่ำหรือว่ามีการผิดนัดชำระหนี้ในบางเดือนครับคนกลุ่มนี้ครับเมื่อเขาจ่ายขั้นต่ำหรือเขามีการผิดนัดชำระหนี้เป็นบางเดือนครับการคิดดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นกับก้อนหนี้ที่เขาจ่ายขั้นต่ำที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะทวีคูณมากกว่าดอกเบี้ยที่เขาจะต้องจ่ายเป็นรายเดือนทำให้เขาก็มีแนวโน้มที่จะเป็นหนี้ได้อีกนานเลยครับ และนอกจากเป็นหนี้นานแล้วเนี่ยถ้ายิ่งไม่ปรับพฤติกรรมในอนาคตเขาอาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับหนี้สินของเขาหรือปัญหาในด้านของรายได้รายจ่ายที่มากขึ้นได้ครับ การแก้ไขอย่างไรให้ยั่งยืนจากปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งในกรณีของหนี้สูงรายได้ไม่พอรายจ่ายการออมในด้านของการชนทางการเงินรวมถึงในด้านการลงทุนที่อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับข้อแก้ไขแรกนะครับทางภาครัฐเองอาจจะมีมาตรการเยียวยาเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่มีรายได้ไม่พอรายจ่ายนะครับโดยเป็นมาตรการการช่วยเหลือในด้านของรายจ่ายเพื่อลดรายจ่ายของเขาหรือว่าเพื่อลดรายจ่ายของคนที่มีรายได้น้อยครับให้สามารถมีเงินพอที่จะใช้จ่ายได้นะครับ ในมาตรการถัดไปนะครับเรื่องของมาตรการในด้านของหนี้ที่สูงขึ้นนะครับอาจจะมี มาตรการที่ช่วยในการปรับโครงสร้างหนี้มีการให้คำปรึกษากับลูกหนี้นะครับรวมถึงการให้คำปรึกษาทางการเงินที่ถูกต้องในการที่จะแก้ไขหนี้ให้ลูกหนี้ที่มีศักยภาพในการชำระหนี้ครับกลับมาสามารถชำระหนี้ต่อได้หรือว่าสามารถปิดหนี้ที่เขาเป็นอยู่ได้นะครับและในส่วนสุดท้ายเองครับก็เป็นมาตรการระยะยาวนะครับมีมาตรการช่วยเหลือในด้านของการ upskill reskill เขาเพื่อให้เขาสามารถทันต่อ สภาวะเศรษฐกิจหรือว่าทันต่อภาวะของตลาดแรงงานที่มีการปรับเปลี่ยนไปในทุกๆวันได้ครับ
ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่ได้รับชมรายการของเราในวันนี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะเกี่ยวกับหนี้ครัวเรือนไทยซึ่งเป็นปัญหาระดับชาตินะคะที่ต้องเร่งแก้ไขค่ะเพื่อเศรษฐกิจไทยจะได้เติบโตได้อย่างยั่งยืนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจงานวิจัยดีๆแบบนี้เพิ่มเติมสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะที่ www.scbeic.com ค่ะหรือว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ @line @scbeic วันนี้ขอบคุณคุณณัฐพงศ์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ถือเป็นปัญหาที่น่ากังวลใจนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันต้องยอมรับว่ารายได้ของคนไทยถึงแม้ว่าจะเพิ่มก็จริงนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพต่างๆนั้นสูงกว่ามาก รายได้โตไม่ทันนะคะ กลายเป็นปัญหาสะสมแล้วค่ะ ซึ่งก็ต้องรอในเรื่องของการแก้ไขนะคะ เป็นปัญหาหนึ่งที่ทางด้านของ SCB EIC นั้นมีการประเมินมาฝากกันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ข้อมูลดีๆ บทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ หรือว่าเนื้อหาแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ในรายการของเราเป็นประจำด้วยละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมามองหาผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับเราใน Money Today ค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวในแวดวงประกันชีวิตกันบ้างนะคะ
ค่ะ
จากทางไทยพาณิชย์และ FWD ค่ะ โดยไทยพาณิชย์และ FWD นะคะ ได้ฉลองความสำเร็จ 5 ปี เปิดตัวประกันยิ่งอยู่นานยิ่งพิเศษค่ะ พร้อมกันนี้มีการดึงคุณตู่ภพธรนะคะ มานั่งแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ โดยทางคุณปรมาสิริมโนละไม้ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าที่บริหาร กลุ่มธุรกิจประกัน ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ เปิดเผยนะคะว่าธนาคารไทยพาณิชย์และ FWD ประกันชีวิต ฉลองความสำเร็จ 5 ปี ในการเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ ที่ร่วมส่งมอบความคุ้มครองชีวิตและสุขภาพ จนสามารถครองตำแหน่งผู้นำธุรกิจประกันชีวิตอันดับหนึ่งในช่องทางการจำหน่ายผ่านธนาคารมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะคะ ได้ส่งมอบความมั่นคงในชีวิต รวมเป็นผลประโยชน์ทั้งสิ้นกว่า 86,888 ล้านบาทค่ะ และเนื่องในโอกาสพิเศษนะคะ ฉลองความสำเร็จครบรอบ 5 ปี ธนาคารไทยพาณิชย์ และ FWD ประกันชีวิต จึงได้เปิดตัว ประกันยิ่งอยู่นานยิ่งพิเศษค่ะ ได้แก่ประกัน Triple Seven หรือว่า 77/7 ประกันคุ้มครองมั่งคั่ง 85/8 และประกันมรดกมั่งคั่ง 90/9 พร้อมกับเปิดตัวพรีเซนเตอร์ คุณตู่ภพธรค่ะ ศิลปินนักแต่งเพลงและครอบครัว แต่งเพลงพิเศษนะคะ ยิ่งอยู่นานยิ่งพิเศษ ตอกย้ำความตั้งใจของสององค์กรค่ะ ที่เดินหน้าสนับสนุนคนไทยนะคะ วางแผนชีวิตระยะยาว ด้วยประกันชีวิตสะสมทรัพย์ระยะยาวค่ะ
ไทยพาณิชย์กับ FWD นะคะ 5 ปีแล้วนะคะที่เราจับมือกันนะคะ ดูแลลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็คนไทยทั่ว ๆ ไปนะคะ เรามีความเชื่อมั่นว่าการวางแผนทางการเงินที่ดีนะคะ จะทำให้คนไทยแข็งแรง แล้วก็จะทำให้ประเทศไทยแข็งแรงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในโอกาสครบรอบ 5 ปีแบบนี้นะคะ เราก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะในซีรีส์ 789 นะคะ ซึ่งซีรีส์อันนี้นะคะ เรามีกรมธรรม์ให้เลือกนะคะ แบบประกันให้ลูกค้าเลือกถึง 3 แบบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ชำระเบี้ย 7 ปีนะคะ คุ้มครองถึงอายุ 77 หรือว่าชำระเบี้ย 8 ปี คุ้มครองถึงอายุ 85 และก็ชำระเบี้ย 9 ปี คุ้มครองถึงอายุ 90 ค่ะ ทั้ง 3 แบบนี้นะคะ ไม่ต้องตรวจสุขภาพ และมีเงินคืนสูงทุกปีค่ะ
สำหรับประกันยิ่งอยู่นานยิ่งพิเศษนะคะ สมัครง่ายค่ะ ไม่ต้องตรวจสุขภาพ พร้อมกับรับสิทธิพิเศษ 5 ต่อนะคะ ต่อที่ 1 ก็คือรับเงินคืนสูงสุดถึง 10% ของค่าเบี้ยประกันภัยปีแรกรายปีนะคะ และต่อที่ 2 ค่ะ แบ่งชำระ 0% สูงสุด 10 เดือน เมื่อชำระด้วยบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ ส่วนต่อที่ 3 นะคะ รับสิทธิพิเศษกับบริการ FWD MyWell และต่อที่ 4 ลุ้นรางวัลฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แพ็กเกจและอื่นๆกว่า 160 รางวัลนะคะ รวมถึงต่อที่ 5 ค่ะ รับบัตร Priority Pass อายุ 1 ปี สนใจติดต่อได้นะคะ ผ่านทาง SCB ทุกสาขาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความคุ้มครองที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ จากทางด้านของไทยพาณิชย์ค่ะกับ FWD ประกันชีวิตนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องของงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo กันบ้างนะคะ ปิดฉากลงไปแล้วอย่างสวยงามในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับการจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo หาดใหญ่นะคะ โดยในงานครั้งนี้เนี่ยนะคะ เราจัดขึ้นที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ ทั้งชั้น 5 หาดใหญ่ฮอลล์แล้วก็ชั้น 1 ลานโปรโมชั่นด้วยค่ะ บรรยากาศและสีสันของงานในปีนี้นะคะ ตลอด 3 วันของการจัดงาน มีพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงให้ความสนใจมาร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ มองหาผลิตภัณฑ์ทางการเงินแบบครบวงจร ทั้งสินเชื่อบ้าน เงินฝาก บัตรเครดิต ประกันชีวิตที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงินและการลงทุนค่ะ
ปกติแล้วคือไม่ใช่คนที่หาดใหญ่ผมเป็นคนแถวพัทลุงแล้วก็มาวันนี้เป็นวันแรกครั้งแรกที่มาในงานวันนี้นะครับก็ถือว่าโอเคยอดเยี่ยมมากดูในเรื่องของสินเชื่อของเรื่องของการทำบ้านในรูปแบบที่เรากำลังหาอยู่อย่างเช่นอย่างดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าการทำสินเชื่อกับบ้านที่เรากำลังจะสร้างมันเป็นระยะยาวนะครับในงานวันนี้ที่เรามาก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับแล้วก็มีหลายสำนักงานนะครับที่มาให้เราได้เลือกนะครับ
เป็นการฝากบัตรเครดิตค่ะ แล้วก็การออมใช่ คือเขาให้คำแนะนำดีๆ ในการทำธุรกรรมของเราให้ตรงกับความต้องการของเราค่ะ ใช่ก็อยากจะให้มีการกิจกรรมแบบนี้ขึ้นทุกปีค่ะ เชิญดารามาเยอะๆนะคะนักร้อง
แน่นอนนะคะว่าสีสันของงาน MoneyExpo 2024 หาดใหญ่ในปีนี้นะคะ เอาใจชาวใต้ด้วยเหล่ามาสคอตสุดน่ารักที่ออกมาโชว์เต้นสเต็ปแดนกระจายค่ะและขบวนพาเหรดที่โชว์ตัวน้องๆมาร่วมงานถ่ายภาพสุด cute ด้วย และแน่นอนนะคะ เรื่องของความบันเทิงมินิคอนเสิร์ตสุดมัน จากคุณโตโน่ภาคินที่มอบความสนุกสนานและความบันเทิง ให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงแบบจัดเต็มด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมไฮไลท์กับสัมมนาการเงินการลงทุนในหัวข้อโอกาสมาถึงแล้วเซ็ตถูกสุดในรอบ 4 ปี เฟ้นหาหุ้นดีมีอนาคตค่ะ โดยได้คุณภราดร เตียรณปราโมทผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด และคุณธกิจชาติเชิดศักดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชน มาให้ความรู้นะคะ ซึ่งผู้สนใจก็สามารถฟังฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ได้หุ้นตัวเด็ดๆกันไปด้วยนะคะและสำหรับการจัดงานมหกรรมการเงินครั้งต่อไปพี่น้องชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เตรียมพบกันนะคะ 9-11 สิงหาคมนี้ งานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ 18 ที่ MCC Hall The Mall โคราชสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ก่อนเลยที่ Facebook MoneyExpo และเว็บไซต์ www.moneyexpoonline.com ค่ะ
เป็นสีสันนะคะของงาน MoneyExpo หาดใหญ่ที่จบลงไปแล้วนำมาฝากกันค่ะ ครั้งต่อไปย้ำอีกทีห้ามพลาดนะคะ คนโคราชและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เดือนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับ MoneyExpo โคราช 9-11 สิงหาคมนี้ค่ะ
ค่ะห้ามพลาดนะคะมาเจอกันค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ